เราเชื่อแต่มีคนมาเที่ยวเยอะๆ เราจะมีรายได้เยอะเราจะอยู่รอดไปได้ชีวิตของเรา ถ้าไม่อย่างนั้นเราเราไม่ไปถางป่าก็ไม่ได้กิน เราถางป่าก็ผิดกฎหมายของรัฐบาลเหมือนกันนะ
ผู้อาวุโสที่ยังเล่าเรื่องราววิถีม้งยังมีอยู่หลายคน ไกด์ท้องถิ่นพร้อมพาชมหมู่บ้าน ลายผ้าปักของม้งมีหลากหลาย ประยุกต์เป็นของที่ระลึก นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้การคั่วกาแฟแบบโบราณ และชิมกาแฟ ชาที่มาจากของท้องถิ่น มาเรียนรู้ขั้นตอนผลิตผ้าใยกัญชง
มันรีดมันฟันได้เป็น
เดินต่อไปดูฐานตีมีด สมัยก่อนเครื่องมือเครื่องใช้สอยต้องผลิตกันเองทั้งหมด แต่มีช่างฝีมือเหลืออยู่เพียงไม่กี่คนที่จะแสดงให้เราดู ศิลปะดนตรี การเป่าแคนเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม มีรายละเอียดเกี่ยวกับการหมุนตัว ย่อตัวของผู้เล่น ซึ่งบ่งบอกถึงการแสดงความเคารพต่อวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ไกด์พาชมทิวทัศน์บนดอยที่สวยงาม นักท่องเที่ยวซื้อหาของฝากได้จากชุมชน เช่นผ้าปัก
สวัสดีค่ะ นี่คือฐานการเรียนรู้ปักผ้าม้งนะคะ ที่หมู่บ้านมณีพฤกษ์ค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนสนใจก็มาอุดหนุนได้นะคะ
ยังมีอีกหลายมุมของหมู่บ้านให้เยี่ยมชม หรือขึ้นรถไปชมสวนพริกยักษ์ที่ส่งโครงการหลวง ออกชมสวนกาแฟ เรียนรู้สมุนไพร ธรรมชาติรอบป่าเขา เก็บกระเป๋าเตรียมมาเที่ยวมณีพฤกษ์กันนะ